หนูจะบอกว่าคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ CGM เลยใช่ไหมอะอุ๊ยตื่นเต้นอะจะทำให้ดีที่สุด เจอกันนะคะทุกคน เขามีแท่งไฟประจำด้วยนะ ไหน บอกมาซิว่าไฟหนู สีอะไร เขาบอกหรือยังอะ เขาบอกแล้วใช่ไหมอะ เขาบอกเรื่องไฟหรือยังอะ โอ๊ะ เตอ ใช่ ไฟสีเขียวมิ้นท์ ใช่ ถ้าซื้อบัตรด้วยนะ เดี๋ยวไม่ได้เข้างานทุกคน ไม่หนูหมายถึงไฟจราจรที่เขาโบกอ่ะ เออ เป็นมาช่วยด้วย จีจี easy เรารู้กันอยู่แค่นี้ ขอร้อง ขออย่าตัด ขอร้อง ขอแค่นี้ หนูไหว้หนูกราบ ไม่งั้นหนูไม่พาปล้นนะ ไม่งั้นไม่พาปล้นมาซื้อบัตรพอนะ เออ เอาดิ ไม่ได้ดูคอนะ เดี๋ยวไม่ได้ดูคอนนะทุกคน หนูจะมาไปปล้นอะอย่าพูดเรื่องนี้ มาฟังเพลงกันดีกว่า เพลงให้ลืม เราจะข้ามเรื่องนี้ไป ฮันแน่ เน็ตหลุดพอดีมันนี่ใช่ทุกคนเน็ตหลุดไม่รู้ ไปติดตามเอา จะเก็บเป็นความลับ เป็นความลับระหว่างเรา270กว่าคนนะ <laughs> ระหว่าง
โอ้โหโดนแน่ โดนแน่
อะไรอะ ตำรวจหรือว่าเขารู้ว่าหนูจะไปปล้นเหรอ ยังไม่ได้เริ่มปล้นเลยตำรวจมาแล้ว ยังไม่ทันปล้นตำรวจก็มาแล้ว ฮาฟู ทุกคนอยากกระตกกระตักตำรวจไม่รู้